สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 389 แล้วนะครับผม EP ที่ 389 แล้วครับผมวันนี้มีมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม 250 บาทครับผมทุกรายการครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ 2 องค์ก็ลดเหลือ 400 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นพระนางพญารายการที่ 1 เลยครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพระนางพญาครับผมรายการที่ 1 นะครับนี่ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นพระนางพญารายการที่ 1 นะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ 1 นะครับผม นี่ครับผมราคา 250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 อันนี้เป็นขุนแผนพายคู่ครับผมนี่ จะเป็นขุนแผนพายคู่ครับผมรายการที่ 2 ครับผม ใครพี่ท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผมโทรมาจับจองกันก่อนได้ครับผมวันนี้ก็2องค์400 บาทเหมือนเดิมครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่ 2 ครับผมราคา 250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 3 ครับผม นะครับอันนี้รายการที่3ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่4ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่5ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่6ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่7ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่8ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม ครับอันนี้เป็นรายการที่9นะครับราคา250บาทครับต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่10ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่10นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม ครับอันนี้หมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข12ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข12นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ยเป็นหมายเลข13ครับผม อันนี้หลังตอกชอชิงครับผมนี่ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข13นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข13ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลข14ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระซุ้มกอหมายเลข14นะครับผม นี่ครับอันนี้ หมายเลข14ครับผม ครับผมหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลข15ครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข15นะครับผม นะครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข16ครับผม นี่จะเป็นพระปิดตาหมายเลข16นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข16นะครับราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข17นะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข17ครับผม นี่ครับผมหมายเลข17ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูหมายเลข18ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข18นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข18ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข19ครับผมนี่ครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข19ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ครับผมนี่อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลขที่20นะครับ นะครับอันนี้หมายเลขที่20ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่21ครับผม นี่ครับ มันจะเป็นหมายเลขที่21นะครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลขที่21ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข21ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลขที่22ครับผมอันนี้เป็นเนื้อโลหะครับผม นี่เป็นเนื้อโลหะครับผมหมายเลขที่22ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขที่22นะครับผม นี่ครับผมหมายเลข22ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่23ครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลขที่23ครับผม นี่ครับหมายเลข23ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขที่24นะครับผม นี่ครับผม นะครับอันนี้หมายเลขที่24ครับผมราคา250บาทครับ แล้วก็เป็นหมายเลขที่25นี่เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยครับผม นี่ครับเป็นหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับผมนี่จะเป็นหมายเลขที่25นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่25ครับผมราคา250บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ